สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญสิบ บาทเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้กาก้าก็จะนำเอาข้อมูลนะครับเป็นความรู้สำหรับเหรียญรุ่นเก่านะครับ วันนี้กาก้าจะ เอาข้อมูลย้อน ให้กับทุกๆท่านได้รับข้อมูลกันด้วยนะครับเป็นเกร็ดความรู้สำหรับเหรียญกระสาบของรัชกาลที่สามด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับรับข้อมูลกันไปพร้อมๆกับกาก้านะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และก็เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับของรัชกาลที่สามนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับสองแบบด้วยกันนะครับซึ่งแบบแรกนั้นนะครับก็จะเป็นเหรียญกระสาบช้างนะครับด้านหลังเมืองไทยจสหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเป็นช้างนะครับด้านหน้าเป็นช้างนะครับด้านหลังก็จะเป็น คำว่าเมืองไทยนั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงนั่นเองนะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสามมิลลิเมตร ผลิตออกมาทั้งสิ้นห้าร้อยเหรียญนะครับห้าร้อยเหรียญนั่นเองนะครับส่วน เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีการปลอมแปลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ฝากทุกๆท่านนะครับถ้าจะซื้อ เพื่อการเก็บสะสมหรือว่าเก็งกำไรนั้นก็ขอให้ ตรวจสอบกันดูให้ดีนะครับเนื่องจากว่าเหรียญช้าง มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ หลักแสนเลยทีเดียวนะครับหลักแสนเลยทีเดียวแต่ไม่รู้ว่าครับในตลาดนักสะสมของเรานั้น จะมีของปลอมหรือว่า อย่างไรนะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งยอดการผลิตเพียงแค่ห้าร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นี่ก็คือเหรียญช้างนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเหรียญดอกบัวนั่นเองนะครับของรัชกาลที่สามนะครับ เหรียญดอกบัวนะครับด้านหลังเมืองไทยเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าเป็นดอกบัวและก็ระบุว่าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับส่วนด้านหลังเป็นคำว่าเมืองไทยเช่นเดียวกับเหรียญช้างนะครับเป็นเนื้อทองแดง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเหรียญช้างนั่นเองนะครับยอดการผลิตนั้นก็ผลิตออกมาทั้งสิ้นห้าร้อยเหรียญนะครับห้าร้อยเหรียญส่วน ราคาที่เขาประเมินเอาไว้ก็หลักแสนเช่นเดียวกันนะครับหลักแสนเช่นเดียวกันส่วนที่ มีออกมาอีกนะครับมีออกมาอีกก็คือเหรียญดอกบัวนะครับภาษาอาหรับนั่นเองนะครับแต่ ทั้งสองเหรียญนี้ ก็ไม่มียอดผลิตที่ชัดเจนนะครับส่วนที่แน่นอนนั้นก็คือมีเหรียญช้างกับเหรียญดอกบัวนะครับที่มียอดการผลิตออกมานะครับ อ่าก็มีด้วยกันสองแบบ เท่านั้นเองนะครับของรัชกาลที่ 3นะครับอ่าเป็นจสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องอาจะซื้อก็อย่างที่บอกว่าต้องให้ดูกันให้ชัดเจนนะครับส่วนเหรียญที่ ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการผลิตออกมาเพื่อการสะสมนะครับเพิ่งจะผลิตออกมาเท่านั้นเองนะครับ ส่วน เหรียญนะครับเหรียญที่เราเห็นอยู่เป็นเหรียญชนิดราคา สิบ บาทนะครับเหรียญชนิดราคาสิบ บาทซึ่งด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับปิ่นพระพักตร์ทางเบื้องขวาส่วนวงขอบในนะครับวงขอบในก็จะระบุว่าภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญปีนี้นะครับนะครับความผิดปกติของเขานั้นนะครับก็ถือได้ว่าเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเหรียญไส้แตกหรือว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับของปี สี่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั้น เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับพี่ๆน้องๆก็ให้สังเกตนะครับจุดสังเกตก็จะมีเพียงใต้ฐานพระปรางนะครับและก็ ด้านขอบของทองเหลืองและก็นิกเกิลนะครับส่วนแบบนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นปกตินะครับของเหรียญก็ยังไม่ได้มีความผิดปกติวงขอบนอกเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้นะครับท่านก็จะเห็นว่ามีเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นนิกเกิลและก็ทองเหลืองนะครับขึ้นมาคู่คู่กันนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ถือว่าผิดปกติอะไรนะครับตัวนี้นะครับการปั๊มเบี้ยวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับใต้คำว่ารัชกาลที่เก้านะครับก็จะเป็นการปั๊มเบี้ยวที่ขยับออกมา อีกฝั่งหนึ่งก็จะมากิน ฝั่งนี้นะครับเนื้อทองเหลืองนั้นก็จะหายไปนะครับขอบก็จะมาขึ้นที่นิกเกิลนะครับตัวนี้นะครับก็ยัง เป็นปกตินะครับยังเป็นปกติของเหรียญชนิดราคาสิบ บาทปีพศนี้นะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นจะเก็บสะสมนะครับก็อยากจะขอแนะนำให้เก็บสะสมเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดปีพศไหนนะครับก็ให้หาถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับให้หาเหรียญที่มีสภาพที่มีความสมบูรณ์สวยงามนะครับสมบูรณ์สวยงามไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งปี สี่เก้า นั้นยอดการผลิตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ อ่านี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญปีพศนี้นะครับส่วนอีกเหรียญปีพศหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านนั้น ติดต่อสอบถามกันค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่าตัวนี้ปีห้าหนึ่งนะครับทำไมถึงบอกว่ามีราคานะครับมีราคาส่วนวันนี้นะครับ ก็จะเอาลักษณะ ความพิเศษนะครับด้านหลังเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับการสังเกตเหรียญก็ให้สังเกตเช่นเดียวกันกับทุกรุ่นทุกปีพศนะครับอ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นเพียงปั๊มเบี้ยวนะครับเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ ถ้าพี่น้องนะครับจะดูว่าเอ๊ะการปั๊มปั๊มเบี้ยวนั้น แบบไหนที่มันมีราคานะครับอย่างที่กาก้าพารวยได้ทำคลิปหรือ นำข้อมูลเอามาฝากนั้นนะครับหลายๆคลิปที่บอกว่าให้วัดนะครับให้วัดจากขอบนิกเกิลถึงขอบทองเหลืองนั่นเองนะครับให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับระยะห่างตรงขอบระหว่างขอบทองเหลืองกับขอบนิกเกิล หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับตัวนั้นก็จะทำให้มีราคานะครับส่วนด้านหลังนี้นะครับส่วนจุดที่ จะต้องสังเกตก็คือ ใต้ฐานพระปรางนะครับใต้ฐานพระปรางซึ่งความละเอียดของ ข้อมูลด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระปรางนะครับพระปรางวัดอรุณด้านบนนั้นก็จะเป็นอักษรเบลนะครับและราคาการผลิตนะครับ ด้านนี้ก็จะระบุประเทศไทยและปีพศที่จะทำเหรียญนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งแบบนี้นะครับมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่าก็อยากจะ ฝากทุกๆท่านนะครับในคลิปนี้นะครับการดูเหรียญนะครับก็ ปัจจัยสำคัญนะครับปัจจัยสำคัญของนักสะสมนะครับความสวยงามการคงสภาพของเหรียญนั่นเองนะครับ สภาพของเหรียญนะครับก็ยังหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับอันนี้ก็คือเหรียญปกติของปีห้าหนึ่งนะครับส่วนที่บอกว่าปีห้าหนึ่งทำไมมีราคานะครับก็ อย่างที่ท่านเห็นนะครับปีห้าหนึ่ง ลักษณะเนื้อเกินนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับเป็นเนื้อเกินใต้ฐานพระปรางนะครับอ่านี่ก็คือ ความพิเศษของเขานะครับแล้วก็ปั๊มเบี้ยวนะครับปั๊มเบี้ยวขอบตั้งตั้งแต่ประเทศไทยนะครับมาจนถึง คำว่าบาทเลยทีเดียวนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นขอบซ้อนนะครับขอบซ้อนนี้นะครับ จึงส่งผลให้กับการปั๊มเบี้ยวของเนื้อทองเหลืองและก็นิกเกิลนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับก็เพียงเล็กๆน้อยๆนะครับเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนที่ทำให้เหรียญปีห้าหนึ่งนั้นมีราคาตรงนี้ใช่ไหมก็ถือว่าใช่นะครับก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับหนึ่งมิลกว่าแต่ส่วนตัวที่ มีราคาตรงนี้นะครับก็คือเนื้อเกินนะครับขนาดนี้นะครับ ราคาการซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับก็ถือได้ว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ราคาหลักร้อยขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับของเหรียญเนื้อเกินนะครับอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่ราคานั้นขึ้นอยู่กับ ความต้องการของนักสะสมแต่ละท่านนะครับไม่มีราคาที่ยึดถือเป็นตายตัวนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับบางท่านนะครับบางท่านก็อาจจะมีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทก็มีนะครับอ่าสำหรับ เหรียญเนื้อเกินนะครับในตลาดนักสะสม ส่วน ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขาประเมินเอาไว้นะครับ หกสิบ บาทนะครับ ส่วนปี ห้าหนึ่ง นั้นเขาประเมินเอาไว้ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ ความผิดปกตินะครับ จุดที่เราต้องสังเกตสังเกตยังไง เก็บเหรียญยังไงให้เหรียญของเรานั้นมีคุณค่านะครับ มีคุณค่ามีราคานั่นเอง สภาพ เป็นอันดับหนึ่งความพิเศษเป็นรองลงมานะครับ ความพิเศษเป็นรอง อ่าถ้าเกิดว่า เหรียญมีความพิเศษนะครับ ก็จะทำให้ราคา บวกกับสภาพนั้นนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ การเก็บสะสมเหรียญนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ